สวัสดีครับ เป็นอีก อี พี หนึ่งครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวก่อนส่งงานลูกค้าครับ เป็นรถไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งครับ แบรนด์เดโก้ครับ แม็กวัน ครับ แม็กวัน ตัวนี้ลูกค้าได้นำมาให้เราเรื่องของการแพ็คแบตเตอรี่เนาะ อี พี ที่แล้วเนี่ยผมได้ทำรีวิวเรื่องของตัวแบตเตอรี่ไปแล้วที่ว่ามาอยู่ในส่วนนี้เนาะ อยู่ด้านล่างของตัวรถนั่นเอง ตัวนี้ อ่า เพราะแบตเดิมของลูกค้าเนี่ยเป็นแบตอ่าเสื่อมคุณภาพแล้วเนาะ ใช้งานมาสองปีกว่า ก็ ที่จะต้องถึงได้เวลาของการเปลี่ยนแล้ว แล้วก็ได้แพ็คไปใหม่โดยใช้เซลล์ เอ็น เอ็ม ซี อ่า ระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์ สามสิบ แอมป์เนาะ ชาร์จเต็มอยู่ที่ แปดสิบสี่ เนาะ อ่า ในการแพ็คแบตเนี่ยเราก็มีการอธิบายไปในคลิป อี พี อ่า ก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็ลองติดรีวิวดูรีวิวได้นะครับ ตัวนี้ก็อันนี้ก็มารีวิวให้ดูก่อน หลังจากที่ประกอบเสร็จเนาะ ก่อนส่งงานแล้วก็มีการไป test เรื่องของการขับขี่เรื่อง current ของตัวแบตเตอรี่ อ่า แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ Smart บี เอ็ม เอส อ่า ในการตัวตัวจัดการ management ของตัวแบตเตอรี่เองนะครับ เป็น บี เอส เจ เค หนึ่งร้อยห้าสิบทับ อ่า สามร้อย ตัวนี้ ตัว balance อยู่ที่ หนึ่ง แอมป์นะครับ ใช้กับตัวแบตเลย ให้แบตนี่มีคุณภาพในการใช้งานที่ สูง อายุการใช้งานที่ดีขึ้นนะตรงมีต้องมีตัว บี เอ็ม เอส ในการจัดการ อันนี้ก่อนส่งงานแล้วก็จะมาเพื่อใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ที่ต้องการมาให้เรามีการแพ็คแบตเตอรี่ หรือต้องการ ปรับจูนเพิ่มความเร็วหรือ อ่าเปลี่ยนกล่อง wiring ระบบสายไฟให้มันปลอดภัยขึ้นก็ลองติดต่อเข้ามาได้เนาะเราก็ทำรับจบทุกอย่างในเรื่องของรถไฟฟ้าเลย ไม่ว่ารุ่นไหนเราทำได้หมดเนาะโดยมีทีมงานช่างบอลคอย service อยู่ทางร้านเรานะครับ ตรงนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาทางเพจ inbox เข้ามาได้เนาะทางทาง Facebook TikTok ของเราเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook TikTok ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ